สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจุลินทิพย์พุทธวงศ์นะคะ มาจากสถาบันชีวเวชและวิศวกรรมชีวการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ผลงานวันนี้นะคะเป็นผลงานที่เกิดจากการร่วมวิจัยกันนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าระบบนำส่งยาชั้นใต้ผิวหนังด้วยแพลตฟอร์มเข็ม microneedle ค่ะ ผลงานนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ pain point ในเรื่องของระบบนำส่งยาชั้นใต้ผิวหนังค่ะ โดยปกติแล้วทุกคนจะทราบดีใช่ไหมคะว่าการนำส่งยาชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยถ้าเป็นประเภทครีมอาจจะมีข้อด้อยถ้าเทียบกับการทานยา แต่การทานยาคืออาจจะเกิดภาวะที่overdose ใช่ไหมคะ อาจจะเลือกวิธีการใช้เข็มในการนำส่งยาเข้าไป แต่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด หรืออาการอักเสบที่จะเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ หลังจากนั้นไปเข็มที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นเข็มขยะติดเชื้อ ซึ่งเราต้องทำการจัดการแล้วก็clean มัน ถ้าเราสามารถลดขั้นตอนพวกนี้ได้ด้วยตัว innovation ของพวกเราอะค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเข็ม microneedle แบบละลายได้นะคะ ที่สามารถบรรจุสารออกฤทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าเป็นสารสกัดจากสมุนไพรหรือจะเป็นวัคซีนค่ะ ที่นำส่งลงไปชั้นใต้ผิวหนัง โดยมีtarget อยู่ที่การดำเนินการจัดการใต้ผิวหนังเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นเข็มของเรานะคะจะสามารถละลายได้ แล้วเมื่อทำการลอกแผ่นออกมาแล้วจะไม่เหลือเข็มขยะติดเชื้อทิ้งไว้ค่ะ จริงๆ แล้วจุดเด่นของงานของเรานะคะ มันมาจากการออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวเทคโนโลยีเข็ม microneedle เนี่ยมีมาหลายปีนะคะ แล้วก็มีกันทั่วโลกนะคะ แต่ประเทศไทยเราอาจจะยังมีน้อยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าความเป็นใหม่ของตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถพัฒนาเป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมที่สุดได้ คือรูปทรงพีระมิดในการนำส่งเข้าไป ซึ่งสามารถลงไปในชั้นลึกได้ และสามารถควบคุมขนาดของไซส์เข็มได้ค่ะ ว่าต้องการไซส์เข็มที่ลึกหรือว่าตื้นได้ เพื่อนำส่งยาที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และที่สำคัญนะคะ เราสามารถเลือกโหลดสารสกัดสมุนไพรไทย ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้วนะคะ เข้าไปได้ด้วยนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ได้นะคะ และที่สำคัญก็คืองานของเราเนี่ยไม่เป็น toxic กับสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัว level of technology ของเรานะคะ อยู่ในระดับของ lab scale ที่เป็นต้นแบบที่พร้อมจะขยายสู่ pilot plant ได้นะคะ ซึ่งเรายินดีและเชิญผู้ประกอบการทุกคนนะคะ ที่สนใจที่จะนำแพลตฟอร์มของเรานะคะ ไปใช้สำหรับทางด้าน cosmetic หรือว่าจะเป็นทางด้านของการแก้ปัญหาเรื่องของการเจ็บปวด หรือเรื่องของทำ aromatherapy หรือแม้กระทั่งทางด้านการแพทย์นะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ ที่ทำด้านเรื่อง cosmetic นะคะด้านของ aromatherapy นะคะ หรือทางด้านการแพทย์ค่ะ ตัวนวัตกรรมตัวนี้นะคะจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าขาดดรเภสัชกรหญิงนะคะสรชา เดชะอำไพนะคะ ที่โอกาสได้พัฒนามาสู่การนำมาใช้งานจริงนะคะ และสถาบันชีวเวชและวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะแพทยศาสตร์นะคะมหาสงขลานครินทร์ที่โอกาสในการพัฒนาตัวนี้ออกมาเพื่อทำให้เกิดประโยชน์กับคนไทยทุกคนค่ะ